ที่พระเยซูบอกว่าหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถให้อภัยได้ในมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบเอ็ดหมายความว่าอย่างไรในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็ทรงโปรดยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นการอธรรมทั้งสิ้นแปลว่าทุกอย่างเลยในพระคำของพระเจ้าสัญญาว่าถ้าเราสารภาพด้วยจริงใจพระองค์อภัยบาปทุกอย่างของเราแล้วก็ชำระเราให้พ้นจากความบาปทุกอย่างอ้าวแล้วทำไมในมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่ามีบาปบางอย่างพระเยซูบอกว่าให้อภัยไม่ได้ความหมายหมายถึงอย่างไรหมายถึงอย่างนี้ครับก็คือว่าถ้าดูบริบทก็จะเข้าใจนะครับบริบทก็จะเห็นว่าคนเหล่านั้นเนี่ยพวกยิวพวกฟาริสีเนี่ยดูถูกสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำบอกว่าเป็นมาจากมารซาตานเป็นมาจากวิญญาณชั่วเป็นจากนายผีต่างๆแล้วพระเยซูก็เลยบอกว่าความบาปเนี่ยสามารถให้อภัยได้โดยการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะทำงานในจิตใจของคนนั้นแล้วคนนั้นก็จะสำนึกบาปแล้วก็เขาก็จะสารภาพบาปแล้วก็จะรับการอภัยแต่ใครก็ตามที่หมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อพระองค์ทรงทำงานในจิตใจของเขาว่าให้เขากลับใจจากการล่วงประเวณีจากการลักขโมยจากการอิจฉาริษยาแล้วเขาปฏิเสธว่าอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้มันต้องผีมาหลอกเราให้เราเลิกล่วงประเวณีแน่เลยอะไรต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่สามารถกลับ